นี่เราก็มานั่งรอพี่หนวดตั้งนานสองนานแล้ว ป่านนี้ยังไม่มาอีก ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ นัดไม่เป็นนัดเลยนะพี่หนวด ตอนนี้หมวยก็เริ่มจะหิวแล้ว เดี๋ยวหมวยจะนั่งรออีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดพี่หนวดยังไม่มา หมวยก็จะกลับบ้านแล้ว
อ้าว นี่น้องหมวยนี่นาอย่าบอกนะว่ามานั่งรอไอ้หนวด ดีแล้วนะ แอบพบกันไม่ให้พ่อแม่รู้ ก็ต้องแอบมานัดเจอกันอยู่ที่เถียงนา
จะทำยังไงได้ล่ะจ๊ะพี่พันธุ์ก็พ่อกับแม่หนูเขาไม่ชอบพี่หนวด เพราะว่าพี่หนวดจนเราสองคนจึงห้ามคบกัน
พี่พันธุ์ก็เข้าใจนะครับน้องหมวย ไม่มีใครอยากเกิดมาจนหรอกครับ เพราะพี่พันธุ์ก็ไม่ใช่คนรวย หาเช้ากินค่ำไปวันๆมีพริกกินพริก มีเกลือกินเกลือ
อ้าว แล้วถ้าเกิดไม่มีพริกกับเกลือล่ะ แล้วพี่จะกินอะไร
โหย มันก็แค่คำเปรียบเปรยครับน้องหมวย
เฮ้หมวยก็แค่ล้อเล่นนะพี่พันธุ์
เออ อย่าให้พี่พันธุ์ล้อเล่นบ้างแล้วกัน จะได้ลอง
เออ ว่าแต่พี่พันธุ์จะไปไหนนะจ๊ะ
อ๋อ พี่ว่าจะไปตัดกล้วยที่สวนจะไปขายในตลาดพรุ่งนี้
อ๋อหรือจ๊ะพี่พันธุ์ห้อยไม่รู้ว่าพี่หมดจะมาตอนไหน หมวยก็เริ่มจะหิวข้าวแล้ว
งั้นเอาแบบนี้ไหมครับน้องหมวย พอดีกล้วยที่สวนพี่มันมีลูกที่สุกคาเกลืออยู่ กินรองท้องไปก่อน
นั้นก็ดีเลยจ้ะพี่พันธุ์นั้นหมวยไปกินกล้วยที่สวนพี่พันธุ์ก็ได้
เอาเฮ้ยเรารับน้องหมวยไว้ที่นี่นี่นะเดี๋ยวน้องหมวยไปไหนวะ อ้าว เดี๋ยวนี้กางเกงของใครวะ มาทอดทิ้งไว้ที่นี่ แถวนี้มันก็ไม่มีคนนี่วะแต่ว่ากางเกงตัวนี้มันคุ้นๆจังวะ มันเคยเห็นที่ไหนช่างเถอะกางเกงใครก็ช่างป่านนี้น้องหมวยคงจะกลับบ้านหรือมั้งเรามาช้าวันนี้
อ๋อ พี่พันธุ์กล้วยของพี่ลูกใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะ
ชอบไหม
ชอบจ้ะพี่พันธุ์